ทุกคนก็คงจะสงสัยแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมครับว่า เอ๊ะทำไมทำคลิปแล้วไม่มีคนดู ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube TikTok นะครับ Instagram หรือว่าใน Demon X ก็ตามทีนะครับนะหรือว่าใน Facebook อย่างที่เรากำลังดูกันอยู่ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าทำไมถึงทำคลิปแล้วไม่มีคนดู เราต้องทำความเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับว่าในโลกปัจจุบันของเราทุกวันนี้ หรือว่าทุกวันนี้เลยนะครับณวินาทีนี้เลยนะครับมันมีคลิปวิดีโอที่มันเยอะมากๆอยู่ในระบบ และตอนที่คุณกำลังฟังผมในตอนนี้นะครับ คนเขาก็กำลังอัพคลิปวิดีโอของเขาเนี่ยขึ้นสู่ระบบไปเป็นแสนๆคลิปต่อวินาที นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ การที่จะทำให้คนดู content ของเราหรือว่าดูคลิปวิดีโอของเราเนี่ย มันจะต้องมีจุดขาย ทุกคนสังเกตเห็นนะครับ เวลาที่เราไถฟีดใช่ไหมเราก็จะไถขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหมครับนะเราก็จะไถขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย พอคลิปไหนเนี่ยนะครับมันขึ้นมาที่หน้าฟีดปั๊บแล้วรูปภาพภาพแรกหรือว่าช็อตแรกเนี่ยมันสะดุดใจเราเราจะหยุดดูใช่ไหมแต่ถ้าตรงไหนไม่สนใจเราก็ปัดหนี ใช่ไหมครับ เหมือนกันเลยครับทฤษฎีนี้แหละครับที่ทำให้คนเนี่ยตัดสินใจในการที่จะดูคลิปของเรานั่นคือ สาม วินาทีแรกแห่งการขายของ แต่ผมบอกเลยว่าไม่ถึง สาม วินาทีแล้วในวัในยุคปัจจุบันนี้ นะครับผมให้แค่ หนึ่ง วิเท่านั้น ดังนั้นแล้วนะครับหนึ่งวินาทีแรกแห่งการขายของครับไม่ว่าจะเป็นรูปปกนะครับเป็นภาพนิ่งที่เราต้องโชว์ขึ้นมาก่อนในช็อตแรก เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งเล่นอัตโนมัติ เข้าใจไหมครับว่าเขาไม่ได้ตั้งเล่นคลิปวิดีโออัตโนมัติ เลื่อนมาต้องเห็นหน้าปกโชว์ก่อน บางคนถึงจะกดเข้าไปดู แต่บางคนกดอัตโนมัติเลื่อนมาไม่เห็นหน้าปกครับ มันเห็นคลิปวิดีโอเลยก็คือหนึ่งวิแรกคุณต้องสะกดใจคนดูให้ได้ นะครับหนึ่งครับหน้าปกต้องมีความ น่าสนใจนะครับพาดหัวที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรมีตัวหนังสือที่อ่านชัดเจนแล้วก็สะดุดตา นะครับ นี่คือหน้าปก ส่วนของอ่าอย่างที่สองคือหนึ่งวิแรกแห่งการขายของนะครับ คุณจะต้องทำยังไงก็ได้นะครับ ให้คนหยุดดูคลิปของคุณให้ได้ ไม่ว่าจะเป็น คำพาดหัวต่างๆ ที่เอามาพูด หรือว่าเอาแก้ไขปัญหาให้เขาเอาประโยชน์มาบอกเขาหรือว่าเอาไฮไลท์ต่างๆในคลิปวิดีโอตัดมาเป็นหนึ่งวินาทีแรกของการไฮไลท์ ผมให้ key สำคัญวันนี้เลยก็คือคนดูเนี่ยเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยนอกจาก เรื่องที่เขาสนใจถึงเขาถึงจะดู นะครับ คนดูสนใจแค่เรื่องของตัวเองครับ